เอาละครับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการยืนนะครับแล้วก็การกำจัดความโลภของตัวเองนะครับและทุกอย่างของมือใหม่การวิ่งการเดินทุกอย่างเลยนะครับผมจะมาสอนในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะและถ้าหากชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับอย่าลืมไปดูกันนะครับการแนะนำปืนสำหรับมือใหม่นะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะแล้วถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยฮะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับนั่นคืออาการโลกนั่นเองใช่ครับและหลายๆคนนะครับโลกกันใช่ไหมครับจริงๆแล้วไอ้ข้อนี้เนี่ยใครๆก็เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็น pro player หรือจะเป็นแบบคนธรรมดาหรือจะเก่งแค่ไหนก็ยังมีโรคกันอยู่นะครับการแก้ไขของอาการโลกนะครับก็คือทำให้มันน้อยลงนะครับเพราะอาการโลกของคนเราเนี่ยมันไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวนะครับแล้วเวลาเราโดนยิงเนี่ยให้ตั้งสติก่อนนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนเป็นสิ่งแรกนั่นก็คือการหามุมหลบนั่นเองเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับเวลาโดนยิงเนี่ยหันไปสวนนะครับนั่นหนึ่งในนั้นก็คือผมนั่นเองนะฮะมันเลยทำให้ผมเนี่ยล้มแบบไม่เป็นท่าเลยนะครับหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นนะครับการตั้งสติและหามุมหลบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับและการวิ่งไม่เป็นทิศไม่เป็นทางเนี่ยคือการฆ่าตัวตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถสวนเขาได้แล้วเราหลบก็ไม่ได้แล้วเราก็ต้องตายอีกยังไงก็ให้หาสิ่งรอบตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะให้นั่งหลบไว้ก่อนนะเพื่อให้เขามองไม่เห็นเราให้เขายิงเรายากมากที่สุดและจังหวะนี้นะครับใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์นะครับให้เพื่อนค้ำไว้นะครับแล้วก็ให้มองตำแหน่งศัตรูไว้ว่าอยู่ตรงไหนหากเราเจ็บเนี่ยปั๊มให้เสร็จนะครับแล้วค่อยออกมาช่วยเพื่อนนะไม่งั้นเราจะตายเองนะครับอย่าลืมนะครับการกำจัดความโลภที่ดีที่สุดคือการตั้งสติและข้อนี้มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลย การยืนตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้ข้อนี้สำคัญมากๆครับข้อนี้เองนะครับผมก็ยังทำไม่ค่อยได้นะเพราะว่าผมเป็นคนที่ยืนตำแหน่งผิดบ่อยมากๆเลยผมเนี่ยจะโดนทีมว่าเป็นประจำเลยนะครับกับการที่ผมไปวิ่งโล่งๆแล้วก็โดนเขายิงแบบวันคลิปตายห่าเลยตรงนั้นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นห้ามทำนะครับมีเนินให้ใช้เนินนะครับไม่ว่าจะหินข้างๆมุมเนินมุมต่ำอะไรยังไงก็ใช้ให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นห้ามวิ่งโล่งๆนะครับถ้าหากเขาอยู่หลังหินอย่างเงี้ยเขาจะเห็นเราเต็มตัวเลยนะส่วนเราก็เห็นเขาแค่หัวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคำว่าตำแหน่งนะครับให้ใช้ทุกกรณีนะไม่ว่าจะหลบหรือว่าจะยิงหรือว่าจะปั๊มอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ใช้หมดทุกอย่างเลยนะครับ position เนี่ยทำให้เขาเนี่ยยิงเรายากมากที่สุดนะครับและทำให้เรายิงเขาง่ายมากที่สุดเช่นกันนะครับและโผล่แค่หัวไม่ใช่เรื่องดีนะครับถ้าหากคุณยิงแช่นานเกินไปนะถ้าเกิดเจอศัตรูที่เขายิงแม่นๆเนี่ยหัวเราพังทันทีนะครับและถ้าหากเรายิงเขาเสร็จแล้วเขาสวนกลับมาเนี่ยให้เราหลบหนึ่งครั้งนะครับแบบสัก snap ยิงอะไรเงี้ยก็ได้ครับแต่อย่าไปโผล่นานเกินไปไม่งั้นหัวเราขาดได้เลยและถ้าหากศัตรูอยู่ไกลนะครับให้ฉีกซ้ายขวาไปยิงกันนะครับอย่ายืนอย่ายืนรวมกันนะครับถ้าหากเขาเปิด ulti มาเนี่ยหรือไม่ก็ปา ulti Horizon มาเนี่ยปาระเบิดมาเราตายหมดเลยนะครับและห้ามฉีกไกลไปนะครับให้ฉีกอยู่ในตำแหน่งของเพื่อนที่สามารถช่วยเราได้ทันทีนะ โอเคครับหัวข้อนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการปั๊มแบตการปั๊ม med กันหน่อยนะครับผมเห็นหลายคนแล้วนะครับที่เจ็บแล้วก็ชอบปั๊มต้องชะแง้มมองหรือไม่ก็ชะเง้อมองนี่คือสิ่งที่ห้ามทำเลยนะครับถ้าคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่คุณกำลังมอบความตายให้ตัวเองอย่างไม่รู้ตัวหากคุณโดนยิงเจ็บเนี่ยคุณจะเป็นเป้าหมายแรกเลยนะครับที่เขาจะต้องเล็งคุณก่อนและด้วยสาเหตุนี้เองจะมีหลายคนเลยครับที่ชอบกระโดดไปมองเขาแล้วก็โดนเขายิงสอยกลับมาตายนะครับหรือไม่ก็จะชอบไปมองเพื่อนนะครับเขายิงกันอยู่แล้วคุณก็จะโดนกระสุนปริศนาเนี่ยยิงเข้ามาตายข้อนี้นะครับคุณอย่ารู้อย่าอยากเห็นมากเกินไปนะครับสิ่งแรกที่ควรทำนะครับก็คือการปั๊มไปเลยนะและให้เพื่อนแจ้งตำแหน่งเสมอนะครับว่าเขาโดดใส่เราหรือยัง และที่สำคัญนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจที่ third นะครับหากคุณรู้ตำแหน่งของศัตรูแล้วเนี่ยให้เพื่อนมองไว้นะครับและคุณต้องไปปั๊มในตำแหน่งที่เพื่อนไม่ได้มองนะครับให้มองตรงนั้นให้เพื่อนว่ามีที่ third มาหรือเปล่าและที่สำคัญคุณมีหูฟังให้ใช้หูฟังฟังเสียงนะครับว่ามีคนมาข้างหลังเราไหมและการปั๊มที่ดีนะครับตรงนั้นต้องไม่มีคนมองเราอยู่ซ้ายขวานะครับหรือไม่คุณก็ต้องหาห้องที่มันมีทางเข้าน้อยที่สุดนะครับและที่ขาดไปไม่ได้เลยเพื่อนก็สำคัญนะครับนั่นก็คือต้องเราต้องใช้เขา cover นะการสื่อสารก็สำคัญนะครับบอกให้เขา cover เราด้วยแล้วจงจำไว้ทุกครั้งครับว่าเขามีปืนนะครับเขาไม่ได้มีหมัดลูฟี่นะครับที่จะยืดมาต่อยเราได้ทุกสถานการณ์นะฮะอยู่หลังหินจะปลอดภัยแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในหัวข้อของการขยับกันบ้างนะครับมีใครเป็นบ้างครับกับการ loot ของเนี่ยแล้วเรายืนนิ่งๆนะครับแล้วอยู่เนี่ยเราก็วูบไปโดยไม่รู้ตัวและใช่ครับนี่คือสิ่งที่คุณห้ามทำอีกหนึ่งอย่างเช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะ loot ของหรือยืนเล็งหรือทำอะไรต่างๆนะครับห้ามยืนนิ่งๆไม่งั้นเนี่ยพอศัตรูเห็นคุณจะโดนนับหนึ่งถึงสามเนี่ยยิงร่วงในทันทีเราจะยืนนิ่งๆได้ก็ต่อเมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับว่าแถวๆนั้นเนี่ยจะไม่มีศัตรูเลยหรือว่าศัตรูเนี่ยกำลังหันหลังให้เราอยู่ตั้งสมาธิยิงอันนั้นก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ก็ยังไม่แนะนำให้ยืนนิ่งๆอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าที่ third เนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้แบบสามร้อยหกสิบองศานะครับเราอย่าไปไว้ใจนะและให้ทำสิ่งนี้นะครับให้เป็น skill ติดตัวหรือ passive ในตัวเราไปเลยและถ้าหากเราขยับแล้วนะครับแต่เรายังตายเนี่ยอันเนี้ยเราโทษตัวเองไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาแม่นนะแต่อย่างน้อยการขยับแบบนี้นะครับก็ยังมีโอกาสรอดมากกว่าการยืนนิ่งๆนะครับพยายามกด เอ ดี เอ ดี เข้าไว้นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะจะยืนโล่งๆยังไงก็ต้องกดไว้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้เขายิงเราได้ยากขึ้นและหัวข้อต่อไปนะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมากที่สุดแล้วนะครับอย่าลืมไปใช้กันนะอันเนี้ย และหัวข้อนี้เนี่ยทำให้ใครต่อใครเนี่ยโหมานักต่อนักนะครับในทีมการ loot ของไวเนี่ยมีก็ดีไม่มีก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นมีเถอะครับหากเราเวลาเราโดนยิงเจ็บๆแล้วเนี่ยแล้วมีศพอยู่ข้างๆเนี่ยการ loot ของไวนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้ trade เกราะไวขึ้นนะครับในการสู้ fight ต่อไปหรือไม่ก็การตี้ third มานะครับเทคนิคในการ loot ของไวเนี่ยไม่ยากเลยครับจงจำไว้เสมอว่าของที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยของชิ้นนั้นจะไม่เรืองแสงนะครับส่วนของที่เราต้องใช้เนี่ยมันจะเรืองแสงให้นะครับและในจังหวะนี้เองให้เราใช้ความเร็วความเร็วและความเร็วคลิกไปเลยครับคลิกไปตรงไหนที่มันมีแสงเรืองแสงออกมาแล้วคลิกไปเลยครับคลิกแบบรัวๆไปเลยครับแล้วค่อยมาคายทีหลังนะครับและของไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับให้เปิด tab แล้วก็คลิกขวาเอาออกไปเลยนะครับแล้วให้เช็คก่อนทุกครั้งว่าในตัวเรามีแบตมี med อะไรครบหรือเปล่าเมื่อเรายิงตี้หนึ่งตี้ตายเนี่ยหายไปแล้วหนึ่งตี้นะครับให้เราวิ่งเข้าไปจุ่มหน้าที่กล่องนั้นและให้ทำการใช้นิ้ว macro ของเราเนี่ยกดให้เร็วที่สุดนะครับใครดีใครได้ของอะไรที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเรากดไปก่อนนะครับเราค่อยมาค่อยมาคายออกมาทีหลังนะและเมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับให้ถามเพื่อนด้วยนะครับว่าขาดอะไรหรือเปล่าแบตมีไหมหรือ med ไม่มีอะไรอย่างนี้เมื่อเราคายออกมาเยอะแล้วเนี่ยแล้วเท่านี้ครับเพื่อนเราก็จะโหทันทีจะมีเรื่องราวสารพัดมากมายที่เพื่อนอยากถามเลยครับแล้วเราก็ตอบไปเลยครับว่ามีแค่นิดหน่อยเองแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับให้ของเพื่อนด้วยนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับคือ movement มีหลายคนสงสัยนะครับสำหรับมือใหม่ว่าการมี movement เนี่ยมันดีไหมมันจะทำให้เราเก่งขึ้นหรือเปล่า การมี movement นะครับมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของความเก่งนะครับมันแค่คือคำตอบของคนที่พยายามฝึกอะไรใหม่ๆเฉยๆครับคุณลองไปดูแบบ pro player เช่น Imperial Hall Lecter ลาลาแบงลองสังเกต สาม คนนี้ดูได้ครับว่าแทบจะไม่มี movement เลย แล้วลองสังเกตที่นัสรุสมาที่เป็นเทพแห่ง movement นะครับ สุดท้ายเขาทำแค่ tap strafe และ wall jump เท่านั้นเองซูเปอร์กงซูเปอร์กายไม่ต้องไปฝึกก็ได้ครับ เอาแค่ aim ก็พอเป็นเน้นพวกตำแหน่งการเล่นนะครับอะไรพวกนี้ดีกว่า ไม่ว่าคุณจะอยากแบบฝึกเพื่อเป็นนักแข่งหรือไม่ก็อยากฝึกไปเป็น Predator นะครับใน rank ให้ดูเหล่า pro player เอาไว้นะครับพวกนักแข่งระดับโลกอะไรพวกนี้นะเพราะ movement นะครับไม่สามารถสร้าง damage ให้คุณได้นะครับจำไว้นะครับว่า movement เนี่ยหากคุณโดดไปดึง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 ใส่หน้าเขาเนี่ยยังไงคุณก็โดนสามกระบอกยิงตายครับจะฝึกไว้เล่นพงเล่นพับโชว์ความเท่อะไรเงี้ยฝึกไปได้ครับอันนั้นเพราะใน rank และในแข่งนะครับเขาเน้นตำแหน่งนะและความแม่นเพราะฉะนั้นนะครับ movement นะครับไม่ได้ทำให้เราได้แชมป์นะเราจะได้แชมป์นะครับก็ต่อเมื่อเรายิงเขาตายนะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ trick ทั้งหมดที่ผมหามานะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกด Like กด sub กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปนะเพราะผมจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมเล่นมาเนี่ยมาสอนนะครับเพราะว่าอีกไม่นานผมคงจะวางมือจากเกมนี้แล้ว ขอบคุณที่รับชมวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ